นิดหนึ่งนะครับท่านถวายปัจจัย
นี่ก็จะเป็นการขอพรพ่อปู่แม่ย่านะ
สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอธูปสักนิดหนึ่งนะครับท่านถวายปัจจัย
ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการขอพรพ่อปู่แม่ย่านะคะ
ติดที่ลิ้นใบสีพญานาคนะครับก็ให้ทุกท่านอธิษฐานจิตเงินปัจจัยนี้ท่านได้มาด้วยความบริสุทธิ์ท่านก็จะได้
พ่อปู่ องค์ดำแสนสิริ จันทรานะคะ แล้วก็ แม่ย่ามณีจันทร์นะคะ
ร่วมกันนะครับสร้างบารมีและสร้างบุญร่วมๆกันด้วย
ที่บ้านอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะคะ ร่วมบุญรับบุญด้วยกันนะคะตอนนี้ก็ท่านผู้ชมมาแน่นมากนะคะแล้วก็เอฟซีของพี่ใหญ่ชินบัญชรมาเยอะมากนะคะ
เชื่อในส่วนหนึ่งนั้นนะครับอย่างที่ พระคณาจารย์และหลายท่านที่เดินทางมาที่นี่ ได้นำวัตถุมงคลของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนั้น ไปทำการกุศลในหลายอย่างในหลายด้านก็ดีไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ดีนะครับก็ถึงท่านด้วย นะครับเดี๋ยวแจกแจกทุกท่านเลยนะครับ ทีมงาน อาจารย์ใหญ่เจ้านัทมานี่ลูกนัทมานี่ก่อนมานี่ก่อนสองสองคนคุมคุมถังไว้หนึ่งคนแล้วก็ที่เหลือเดินเอาธูปไปแจกลูกมาช่วยกันนะทีมงานของบ้านชินบัญชร นะครับแจกทุกท่านเลย นะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะฮะเป็นการขอพร ขอพรถวายเครื่องกายสังเวยเครื่องสักการะบูชานะครับก็ด้านในก็ อาราธนาพระเดชพระคุณท่านนะครับถวายปัจจัยแล้วก็ นะครับแล้วก็ฉันภัตตาหารเพลด้านในเลยเดี๋ยวให้พี่ใหญ่นะครับคุณเปิ้ลคุณใหญ่อยู่ด้านในก็ถวายได้เลยนะครับ ส่วนด้านนอกพิธีการกำลังดำเนินการต่อไปนะครับอธิษฐานเลยนะครับมายืนมายืนนะเดี๋ยวเพิ่งปักนะครับถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันก่อนท่านมาแล้วท่านจะได้ไม่เสียหลายท่านมาแล้วท่านร่วมพิธีท่านมาแล้วมาขอพร ทำให้ถูกต้องนะครับพิธีพราหมณ์พิธีพุทธนั้นอยู่คู่คนไทยมานานช้านานมากตั้งแต่สมัยพุทธพุทธองค์แล้วนะฮะ แล้วเราจะให้ท่านมากล่าวคำถวายร่วมกันนั้น นานๆครั้งปีหนึ่งครั้งหนึ่งท่านจะได้ร่วมบุญเนี่ยครั้งข้างข้างในก็ว่างนะมายืนฝั่งนี้ด้วยนะโต๊ะปาลัมฝั่งนี้ว่างเข้ามาเลยเข้ามาเลย นะ เข้ามาเลยเดี๋ยวอาจารย์เอจะเก็บรูปให้ อาจารย์ไตรเทพนะอาจารย์หมวย หลายๆท่านเลยนะครับมาเก็บรูปมาเอาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยโต๊ะประลำว่างด้านฝั่งซ้ายหน้าปี่พาทย์เข้าไปได้เลยนะถือธูปไว้ พิธีนี้สำคัญนะถวายเครื่องพยกรรมพิธี และขอพรด้วย นะครับ ตอนนี้สำเร็จการสำเร็จการหมายความว่า พิธีการใดๆก็ตามที่ทำการสำเร็จการนั้น ขอให้จิตใจของท่านนั้นถึงจริงๆ ใจที่บริสุทธิ์ ก็ธูปนะครับแบ่งปันธูปกันไปเลยนะ แบ่งปันธูปกันไปเลย ให้ครบทุกท่านนะร่วมกันในครั้งนี้ นะจุดให้ครบทุกท่านดีเพราะว่ามาร่วมกันเนาะเพราะทุกท่านก็ร่วมเงินร่วมปัจจัย นะฮะร่วมเงินร่วมปัจจัยกันมาทางนี้ พอตีแจกครบทุกท่านเลยนะ พอไหมทูบพอไหม เอาค่อยๆจุดนะทางนู้นมีทางนู้นมี อ่า ใจเย็นๆนะนั่นบุญบุญเราจะค่อยๆทำต้องใจเย็นๆนะครับ พิธีพุทธดำเนินการไปนะครับศักดิ์สิทธิ์มากด้านในก็ทั้งพุทธด้านนอกด้านพราหมณ์นะครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้กล่าวคำถวาย นะครับระวังธูปจะจี้หลังกันนะฮะระวังนิดนึงนะครับ อ่า ระหว่างรอธูปนะฮะมองมาทางโหราเนี่ยผมมีวัตถุมงคลที่ส่วนตัวของผมเลยแหละ อันนี้พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เอกท่านอธิษฐานจิตตอนเปิดเนตรด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมให้เล่นให้ท่านด้วย ใจเย็นๆนิดนึงนะครับที่ท่านได้ทูบแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอหลายๆท่านด้วยเนาะ อยากให้ท่านได้ได้กันทั่วถึง นะครับ วันนี้สมบูรณ์แบบนะครับมีพระเดชพระคุณท่านด้วยพระเอกธนัทอริยธรรมโมนะครับจากสำนักสงฆ์ผู้ประหังแดนอริยธรรมโมด้วย นะครับ ต้นตำรับแห่งพญานาคนะครับท่านมาเองเลยวันนี้นะครับ อ่าครับอ่าท่านใดนะครับ ต้องการธูปอีกก็ยกมือแล้วกันนะเจ้าหน้าที่จะได้เห็นอ่ายกมือไว้นะ ยกมือไว้นะต้องการธูปยกมือไว้จะได้เห็นนะ เราจะเย็นๆนะครับเพราะว่ายังมีเวลาอีกเยอะ นะครับ รู้สึกว่าท่านที่รอเนี่ยเสร็จแล้วคงจะกลับเลยมั้งคงไม่เอาพระหรอกมั้งผมดูแล้ว เอากันไหมเนี่ย เอาเงียบ เอาไหม เออเอาเอาเสียงเริ่มดังแล้วนะเดี๋ยวขอพรก็ต้องเสียงดังๆนะขอพรแล้วเสียงดังๆอยากให้ทุกคนได้จริงๆให้อยากให้คนได้พร จากปู่กับย่าไปพระเดชพระคุณท่านก็นั่งนะครับอธิษฐานจิตให้เราด้วยตรงนี้นะฮะตรงนี้ท่านถือว่าได้ได้เต็มๆจริงๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอพ่อตีพ่อตีเทพบันเทิงนิดนึงกำลังจุดธูปให้เรา เอฟ ซี นะครับอาคันตุกะสาธุชนทุกท่านด้วย นะใครที่ยังไม่ได้ธูปต้องการธูปยกมือเลยนะอ่าข้างหลังอู้เยอะเลย อ่าเดี๋ยวส่งตรงนี้แล้วให้คนยกเป็นกรรมไปให้ถวายทางนู้นให้ทางนู้นเลย มาเลยมาเลยส่งตัวแทนมาหนึ่งคนก็ได้ลูก อ่าเจ้านัดมา ทุกคนอยากจะร่วมด้วยนะเพราะเราต้องเห็นใจกันช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ ก็เห็นใจกัน ให้ทุกคนได้ยกมือค้างไว้นะฮะที่ยังไม่ได้ทูบนะเอาหลายคนเลยทางนู้นหลายคนเลยเดี๋ยวมาเอาทูบมานัดเข้ามาลูกนัดเข้ามาเอาเอาทูบไปแจกหน่อยลูกนัดเอ้ย อยู่ตรงนั้นเปล่า ทีมงานอาจารย์ใหญ่มา มาส่งต่อกันไปพ่อตีส่งต่อกันไปอ่าส่งต่อรับไปเลยรับไปเลยจะได้ไม่เป็นการล่าช้านะ อ่า อ้าวยกส่งไปเลยไม่เป็นไรนะถือเยอะก็ได้สามดอกห้าดอกเก้าดอกถือได้หมดถือไว้เลย นะ นี่นี่ดูถึงความมีจิตศรัทธา นะกับปู่กับย่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งที่ท่านจะต้องมากราบไหว้สักการะ นะครับแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คด้วย นะฮะเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวสวนน้ำนะฮะเสื้อก็ยังมีให้อยู่สามตัว หนึ่งพัน บาท ให้วันนี้พิเศษ อ่าได้ครบหรือยัง อ่ายกมือค้างไว้เหลือกี่คน อ่านะมีเดี๋ยวอีกอ่าแจกเลยแจกเลยนะครับอ้าว ผมจะเริ่มพิธีดีแล้วนะ ทุกท่านพร้อมนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โพชยานัง อุทกังวรัง สาธุ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายบูชา พลียกรรม ยาคพิธี ตามวิสัยจารีต แต่โบราณกาล ปัจจัยนี้ ข้าพเจ้าได้มา ด้วยความบริสุทธิ์ มิได้ช่อโกง ช่อฉนผู้หนึ่งผู้ใด ข้าพเจ้าจึงจัดหา เครื่องสังเวยบูชา ทั้งหลายทั้งปวงนี้ อันมีใบสีมงคลต่างๆอาหารหวานคาว ผลไม้มงคล เครื่องพิยกรรมทั้งปวงนี้ จึงได้ขอน้อมถวาย แด่ผู้มีคุณ ผู้ทรงบันดาล ความสุขความเจริญ แด่ครอบครัวของข้าพเจ้า อันเทพธิดาเจ้า ทุกๆพระองค์ ที่ได้เสด็จอัญเชิญมา ในวันนี้ องค์ปู่ดำคำแสน สิริจันทรา แม่ย่ามณีจันทร์ นาคราช และพระภูมิเจ้าที่ ท่านเท้าเจ้ากรุงพลี องค์ต้นองค์บารมี ที่เอ่ยพระนามก็ดี มิได้เอ่ยพระนามก็ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองข้าพเจ้า และลูกหลาน วันนี้เป็นวันมงคล ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ประกาศสังเวย ตามโบราณจารีต ขอกิจอิสรานุภาพ จงดลบันดาล ประสิทธิ์ประสาท พระพร แก่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านดังๆ หากสิ่งใดที่ข้าพเจ้า ขาดตกไม่ถูกต้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสลานิ มังคลานิ พรหมานัง อินทริยัง เทวตานังมุนิวระ วัจนังโภชนานัง สังเวยทิปโอชา อโรคยา ปรมาลาภา ยาจามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายทิพอาหาร ให้กับท่านทั้งหลาย ปู่ย่าคำแสน สิริจันทา มณีจันทนาคราช ขอเทพไทยเทวา ครูบาอาจารย์ จงช่วยปลุกเสก ให้กลายเป็นสัพยา และอาหารทิพย์ เพื่อพวกข้าพเจ้า จะมาขอมาบริโภค แก้โรคภัยต่างๆให้หายขาด และมีโชคลาภ นานาประการ ขอเทพไทยเทวา ครูบาอาจารย์จงประทานอาหารนี้เพื่อเป็นทาน แก่พวกข้าพเจ้า ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุบรรเลงเพลงเชิดและกล่าวรำปักเครื่องสังเวยนะครับ ที่ท่านพูดนะครับตอนนี้ลาเครื่องสังเวยแล้วให้ทุกท่านอธิษฐานจิตส่งเทวดากลับสู่ที่จุตินะครับอธิษฐานจิตขอพร พรอะไรที่อยากได้ให้อธิษฐานปู่กับย่าเลย มีโชคมีชัยถูกหวยร่ำรวยมาลูกจะมาบนบานศาลกล่าวอย่างไรก็ตามก็จะมาแก้ให้ ตอนนี้ท่านประดิษฐานโดยสมบูรณ์ นะครับอยู่ณสวนน้ำไดโนเสาร์แห่งนี้ ใครที่มีจิตผูกพันกับปู่กับย่านะ ขอเลย แล้วกราบมากราบสักการะท่าน นะครับผมบอกเลยวันนี้ดีมาก วันนี้ดีมากๆนะครับวันอาทิตย์ที่สิบกันยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ รวยไหม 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 ไทย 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 อ้าวรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับตรงนี้ก็มาร่วมบุญกันสำเร็จเสร็จสิ้นพิธีการบวงสรวงเปิดเนตรปู่ศรี คาดำคำแสนสิริจันทรานาคราชปู่ย่านะครับมณีมณีจันทนาคราชนะครับสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีตอนนี้มาสักการะได้แล้วนะครับขอเชิญทุกท่านอ้าวเราจะเข้าสู่พิธีการกันต่อแป๊บนึงนะครับ